สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะครับเนาะ ส่วนองค์ปู่เนาะ เพิ่นก็ขึ้นลำคอแล้วพี่น้อง ขึ้นได้ประมาณจักหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นคอรอบแรกไปซะก่อน เพื่อให้ปูนมันจับเนาะ ช่องนี้ก็เนียนแน่แล้วครับ อย่างงามเลยครับนะพี่น้องเนาะ สวัสดียามแลงครับ ทุกท่านทุกคน สวัสดียามเย็นนะครับเนาะ ช่างเพิ่นก็เลิกงานไปแล้วแหละ โอ้ ต้นองค์นั้นก็เนียนเลยครับ ฟังผุ้นเนียนอย่างคักเลยครับ ช่างก็เฮ็ดสลบเนียนเพื่อรอดติดเจ็ดนะครับเนาะ ส่วนเศียรเพิ่นจะเฮ็ดยากแน่นะครับเนาะ เพราะว่าห้าเศียรนะพี่น้องเนาะ ขึ้นยากแน่หน่อย ขึ้นปูนก็ลำบาก เพราะว่าอยู่สูงเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์เนี่ยเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันจันทร์เนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง วันจันทร์นี่น่าจะเป็นลาวบ่ฮะ น่าจะลาวนะพี่น้องเนาะ เช้าแอดก็จุดให้อยู่ที่ 866 บ่ครับ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดนะครับเนาะ ชื่นชอบตัวไหนก็จัด พิจารณาเอานะพี่น้องเนาะ ส่วนองค์ปู่ทางหน้าเพิ่นก็เฮ็ดเนียนคักแล้ว ช่างเพิ่นก็เฮ็ดได้เต็มที่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ส่วนองค์ซ้ายยังบ่ทันขึ้นนะครับเนาะ ผู้นี้ครับเนียนว่ามันขัดมันผู้นี้ครับ นี่เพิ่นก็น่าจะเนี่ยเหลือแต่หางครับ เหลือแต่หางปู่เพิ่นกับเศียรหัวเพิ่นนะครับเนาะ เริ่มมีแผงเล็กน้อย แผงหลังครับ ส่วนเลขปู่ดำนะครับก็รอน่าจะเป็นวันพระนะครับเนาะ หรืออาจอีกจักมื้อสองมื้อนะครับเนาะ เพิ่นกำลังคุยกันอยู่ว่าสิส่งเอามื้อใดนะครับเนาะ คุยกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ ไปน้อย ไปไกลๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้ แต่จุดให้อยู่ที่ 866 เนาะพี่น้องเนาะ 866 ครับ มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ 866 นี่ ก็ลุ้นเบิ่งครับ เพื่อมีโชคไม่ใช่ ลุ้นลองเบิ่ง ธรรมดาครับ ลุ้นลองเบิ่ง เสี่ยงโชคเสี่ยงชัย ธูปก็ยังยังคือเก่าบ่เนาะเนาะ โอ้ ยังยังคือเก่าอยู่ครับ ธูปก็ได้ ตอนนี้พระก็ทำวัตรครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังรีดเคี่ยวทำอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ขาด เมื่อใดฝนตกบ่ได้เฮ็ดนะครับ ฟังเทศน์พอดีครับ พระทำวัตรนะครับนะ เศียรหัวเพิ่นนี่คือสิเฮ็ดยากจักหน่อยครับ เพื่อสิขึ้นปูนออกไปสูงๆ พุ้นครับ ตามรูปละเนาะ คดเคี้ยวเนาะครับ ตามองค์เพิ่นก็สิยากแน่จักหน่อย ปูนก็สิจับยากแน่จักหน่อย ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เอา อย่าลืม อย่าพลาดครับ เสี่ยงเบิ่งครับ เสี่ยงเบิ่ง 866 866 พี่น้อง ชอบกะจัดเบาๆ หยิบๆ เบิ่งซะก่อนครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทุกท่าน แล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะ 5-6 โมงแล้วครับ รอบวัด คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม